ทริปนี้นะคะก็เกิดจากความตั้งใจนะคะของทีมงาน Agent House Property ที่จะจัดกิจกรรมดีๆ ซึ่งก็คือ Agent Reward Trip นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังพิเศษโดยการที่เรามีกูรูแขกรับเชิญนะคะ คุณใหญ่โอภาสในการมาร่วมกิจกรรมกับเรา
สวัสดีครับ ใหญ่โอภาสถิระปัญญาเลิศนะครับ เจ้าของเพจโอภาสใหญ่ HI Happy Investor ครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทาง Agent House Property นะครับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญร่วมทริป น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ณตลาดปัจจุบันนะครับ
ความพิเศษของทริปนี้นะคะพี่ชิปได้มาร่วมงานกับคุณใหญ่โอภาสซึ่งท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ปกติเนี่ยพี่เป็น FC ของคุณโอภาสอยู่แล้ว
ทาง Agent House Property เนี่ยก็ดูแล agent ดีอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์พี่นกมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทริปนี้คือโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่ ซึ่งว้าวมาก ๆ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ
ตามสัญญา T-Best ของเรานะคะ คือ Best Product Best Benefit และ Best Service ค่ะ
ชื่นชอบกับทาง Agent House ที่ให้การดูแลอย่างดีกับพี่นะคะ และทีมงานของพี่ด้วย ขอขอบคุณมากค่ะ
ตรงกับทางคอนเซปต์ของ Agent House Property มาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ the best product the best service แล้วก็ the best benefit
ก็ขอชักชวนเพื่อนๆนะคะ ที่จะมาร่วมงานกับ Agent House นะคะ เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จอย่างพี่ชิปและทีมงานนะคะ ถ้าพี่ชิปทำได้ทุกคนต้องทำได้ค่ะ
มีความดูแลเราอย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานของ Agent House Property เองนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนพาเราเนี่ยมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็มีการเชิญคุณใหญ่โอภาสนะคะ เข้ามาในจอยในทริปกับเราเพื่อแบบให้ความรู้กับเอเจนต์ท่านอื่นด้วยค่ะ
กิจกรรมดีๆ อย่างนี้จะมีให้เห็นตลอดนะคะ ถ้าหากสนใจก็สามารถมาร่วมเป็น partner ของเราได้ที่ Agent House Property ค่ะ